ทีนี้มาแดนสามพระเจ้าหน้าที่ชุดดำทหารตำรวจอะไรเข้ามากระชับพื้นที่เข้ามาเยอะๆเข้าปุ๊บแดนสามเริ่มขึ้นห้องกันแล้วเหลืออยู่มาสิบกว่าคนมั้งผมก็ยืนคู่อยู่กับอาจารย์จุกเขาถามว่าอาจารย์เอาไงอาจารย์จุกเขาบอกว่ารอเฮียอะไรล่ะผมถามบวกเลยอาจารย์
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะ กดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เรามาพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะ มานะโคราชหรือมานะกาวกระโทก
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
สวัสดีครับพ่อบ้านอีสานนะครับ
ครับ
แล้วก็สวัสดีคนดูทางบ้านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนอย่างเป็นทางการครับผมชื่อจริงนามสกุลจริง
ครับผมผมมานะกาวกระโทกครับหรือที่เพื่อนๆรู้จักกันก็มานะโคราชครับ
เป็นคนเกิดที่ไหนฮะ
เกิดที่โคราชครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
สามสิบห้าครับ
ฐานะครอบครัวของทางบ้านณตอนนั้นตอนเราวัยเด็กเป็นไงบ้าง
พอมีพอกินธรรมดาไม่ลำบากอะไรมากครับ
คุณพ่อทำอาชีพ
คือว่าก็จะมีทำไร่มันอยู่ที่โคราชนะครับห้าสิบกว่าไร่กับหกสิบไร่แล้วแกก็มีปัญหาไปยิงเขาตายแกก็หนีคดีไปอีกไปอยู่ที่แปดริ้วก็เลยมารับพวกผมเนี่ยกับแม่กับพวกพี่ๆไปอยู่ด้วยครับไปเรียนที่นู่นตอนเด็กๆครับก็ไปเรียนอยู่ที่แปดริ้วเลยจนถึงปสามพอทีนี้ห้องเช่าอ่ะเขาจะทำเป็นตลาดเหมือนแบบไม่มีที่อยู่กันงี้เนี่ยพ่อก็เลยให้ผมกับพี่ชายพี่สาวแล้วก็แม่กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วพ่อก็แกกลับมาไม่ได้แกหนีคดีเนาะแกก็ทำงานขับรถส่งข้าวอยู่ที่นู่นผมก็ย้ายโรงเรียนกลับมาอยู่ที่โคราช
ครับ ครับ แล้วเราสุดท้ายแล้วจบจบประถมหกไหมฮะ
จบครับแต่ตอนแรกก็ผมอ่ะคือไม่ไม่เกเรไม่สู้คนเลยดีกว่าตอนที่เรียนอยู่เนี่ยอย่างผมก็จะไปกวนตีนแล้วเข้ามาแกล้งผมมาตบผมอะไรเงี้ยผมก็จะฟ้องพี่ผมพี่ผมก็จะไปนี่ให้
อืม อืม ครับ
จัดการให้ตลอดถือว่าเหมือนมีแบ็คอ่ะไม่กลัวใครแต่คือไม่สู้ใครอ่ะทีนี้ก็พี่ผมไปยิงเขาตายเลยมีคดีแล้วพี่ผมหนีไปไม่มีคนช่วยแล้ว
ครับ ไม่มีคนไม่มีแบ็คแล้ว
ครับต้องช่วยตัวเองแล้ว <laughs> ใช่
ไม่มีคนเคลียร์คนปกป้องแล้ว
ต้องช่วยตัวเองแล้วต้องสู้คนแล้วทีนี้แล้วก็พอพี่หนีคดีไปเนาะพ่อแกก็ถามว่ามึงจะเรียนต่อไหมถ้ามึงเรียนกูก็จะขายที่นะอะไรเงี้ยเพราะไม่มีคนทำมึงจะออกมาทำที่มาทำไร่ไหมอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราก็
ในขณะนั้นเราอยู่ป หกยังปหก
ปหกแล้วครับ
แล้ว
ครับเราก็เสียดายเลยว่าพ่อสร้างมานะตั้งเยอะพ่อแกมาจากแกไม่มีอะไรเลยเงี้ยแล้วมามีที่มีทางเราก็เสียดายก็เอ้าผมไม่เรียนหรอกนะก็ทำไร่ไปด้วย
ครับ อืม
แล้วก็เริ่มจะกินเหล้าแล้วอายุสิบสี่ด่าทุกครั้งที่ออกไปเที่ยวพ่อจะบ่นแต่ตอนนั้นเราไม่รู้หรอกนะว่าแกไม่อยากให้เราเป็นแบบแกเราก็เอ๊ะทำไมจะห่วงอะไรหนาเราก็โตเป็นหนุ่มแล้วเนาะเริ่มอยากจะเที่ยวอยากจะรู้จักชอบผู้หญิงแล้วก็หนีไปเที่ยวทีนี้ก็เริ่มมีต่อยตีกันแล้วแต่ครั้งแรกเลยตอนอายุสิบหกก็ผมไปโดนจับเรื่องผู้หญิงพาผู้หญิงไปเที่ยว
อืม โดนจับคดี
คดีพรากผู้เยาว์ตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่เลยสิบหกอ่าใช่ใช่ครับผม
เขาบอกว่าเด็กอ่ะต่างคนต่างเด็ก ก็ไม่รู้กฎหมายไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันผิดกฎหมาย
ใช่ ใช่คือไปเที่ยวแล้วกลับบ้านช้ากันก็ทางน้าเขาก็เลยแจ้งตำรวจ
อื
ครับ
มนั่นแหละนะ
ยังไม่ทันได้ไปส่งอะไรยังไปส่งก็โดนตำรวจจับ
อืมนี่นะ
แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไร
คดีนี้ถ้าถึงมือตำรวจแล้วคือยังไงก็ยอมความไม่ได้
ใช่
หลังจากที่คุณเคลียร์กันแล้วก็จริงอ่ะสองฝ่ายอ่ะยังไงก็ต้องส่งฟ้อง
ดีที่ว่าเราเป็นเด็กตอนนั้นก็รอลงอาญา
ก็เข้าไปได้ได้เข้าไปลิ้มรสไหม
พอเข้าไป เข้าไปอยู่ สามสี่ วันครับแล้วก็พี่ชายวันแรกเข้าไปตอนนั้นแล้วบุรีรัมย์กับสระบุรีก็จะไม่ถูกกันยุคนั้นผมเดินเข้าไปเขาก็เปิดประตูให้ผมเข้าไปโอ้โหมันไล่ฟันกันออกมา
เบ็ดเลยไง
<laughs> วิ่งหน้าลายเต็มเลยวิ่งออกมา
อืม ครับ
แหกประตูออกมาไล่ฟันกันออกมา
อันนั้นปีตอนนั้นปีอะไรจำได้ไหม
น่าจะประมาณสี่หกสี่เจ็ดนะครับตกใจนะโอ้โหมันโหดขนาดนี้โอ้โหจะอยู่ได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหมันน่ากลัวอะไรอย่างงี้วะมันไม่เหมือนตอนที่เราคิดที่เราดื้อ
แล้วแล้วตอนนั้นคิดไหมว่าเดี๋ยวถ้ากูออกจากตรงนี้ไปได้นะคือจะไม่เข้ามาอีกแล้ว
ครับ
โดยที่เราจะไม่ทำความผิดอีกแล้วถูกไหม
ใช่
แต่ก็อยู่ได้แค่สามวัน
ครับ
ประกัน
พี่ชายไม่มาประกันตัวออกไป ออกไปก็เหมือนเดิมครับว่ากินเหล้าก็ไปมีเรื่องอีกเพื่อนมามายืมรถบอกว่าน้องมีเรื่องขับรถน้องแล้วก็ขับไปไปเจอสองคนที่ว่ามีเรื่องกับน้องของเพื่อนนะครับจอดรถอยู่ลงไปผมก็ไม่คุยแล้วก็ขวดกดหัวไปก่อนเลยตั้มคนนึงก็ถีบหน้าตกรถกระเด็นเข้าไปในป่าแล้วขับรถหนีไปนอนที่บ้านเพื่อนพอตอนเย็นทำไร่เสร็จก็กลับไปบ้านกลับไปถึงบ้านกับเพื่อนเนี่ยที่ว่าไปมีเรื่องมาด้วยกันเนี่ยก็มารออยู่ที่บ้านแล้วก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ห่าเขาแจ้งตำรวจมาโอ้โหใจตกจนตุ่มเลยพ่อกูฆ่ากูแน่เลยเนี่ย
อืม ครับ อืม
แล้วก็
อ๋อคือไม่ได้กลัวตำรวจเลยตอนนั้นกลัวพ่อก่อนเลยถูกไหม
ใช่ ใช่ โอ้โหกูไม่รู้จะไปคุยกับพ่อกูยังไงเดี๋ยวเนี่ยพ่อเราเมาด้วยดิพ่อเราก็ด่าเลยมึงเก่งนักเหรือตั้งแต่เรื่องเพิ่งจะออกมาเพิ่งจะประกันออกมาเลยมีเรื่องมีราวอีกแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็อายเพื่อนเนาะเราก็ไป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 ก็ไปกับเพื่อนกับพ่อแม่เพื่อนไปที่บ้านคนเจ็บแต่เขาแม่เราเห็นคนเจ็บแล้วคุยกับพ่อแม่เขาทีนี้เขาก็บอกว่ามันเจ็บเยอะนะอะไรเงี้ยอยากได้เงินตั้งห้าพันเดี๋ยวค่าทำแผลทำอะไรให้น้องมันอะไรเขาพูดมาอย่างงี้ผมก็เงียบหนึ่งเลยคือเราไม่มีเงินสองเลยถ้ากูไปขอพ่อกู
อืมค่าทำขวัญ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้จะได้แล้วจะโดนหรือเปล่า
ก็คือว่าอยากจะจบตรงนี้อ่ะไม่อยากให้พ่อรู้
ใช่ ใช่เราก็คิดอยู่พักหนึ่งแม่ของเพื่อนเราก็เลยบอกเราบอกว่าลูกเอ้ยทำไมไม่ขอแม่เขายกมือไหว้แม่เขาสิบนิ้วไม่ต้องไปเสียดายดอกลูกอะไรเงี้ย
อืม
ให้เขาลดให้หน่อยอะไรเงี้ยนะผมก็ขึ้นเลยเดี๋ยผมก็บอกว่าแม่ผมไม่ไหว้ใครหรอกผมจะไหว้เฉพาะคนที่ผมนับถือนั่นแหละให้เวลาผมหน่อยผมจะหาให้เขาก็เลยบอกว่างั้นให้เวลาอาทิตย์นึงผมบอกโอเคก็กลับมาแล้วก็แม่ของเพื่อนผมอะก็ไปคุยใหม่เอาแค่สี่พันเพื่อนผมก็ช่วยมาสองพันผมก็ต้องไปทำงานถอนมันนะโอ้โหเหนื่อยมากเลย
รับจ้าง
ครับ จะหาเงินไปไปให้เขาตรงเนี้ย
อืม
มันก็สอนเราแบบว่าการที่เราไปสร้างเรื่องมาเนี่ยแล้วเราต้องมาจบเองใช่
คือบทบทเรียนเนี้ยสอนให้เรารู้ว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำอีกถูกไหม
ใช่ ครับคือเพราะว่ามันลำบากตัวเรา
นี่คือบทเรียนของความคึกคะนอง
เหนื่อยครับ ใช่ครับเหนื่อย
อ่ะแล้วเห็นหัวมีหน้าผากมีแผลนี่คือบาดแผลจาก
จะไปรับหญิงนี่นะครับรอนัดกันไว้แล้วว่าเดี๋ยวงานเลิกงานเลิกร้านปิดเที่ยงคืนเนาะจะไปรับผมก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวรอมันก็มีวัยรุ่นอยู่สามคนคนหนึ่งยืนเยี่ยวอีกคนนึงก็ก้มกุมท้องอยู่อย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรแล้วก็มองหน้าเราอย่างเงี้ยมันก็นั่งมองหน้าเราแต่ตอนหลักร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วมันก็ไปตรงนั้นนะไปจอดเยี่ยวอยู่บนเกาะกลางถนนตอนอยู่ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวมันก็มองหน้าเรา
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็เดินไปเลยกินก๋วยเตี๋ยวไม่เสร็จเลยลุกเดินเข้าไปที่กลางสี่แยกเตะหน้าไปหลับไปคนนึงสองคนมันลุกมาผมก็บอกว่าเข้ามาพร้อมกันเลยมันก็บอกว่าเอ้ยไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรเราก็เออมึงก็ไปนะเราก็กลับมา
ครับ
ทีนี้ก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยกลับเถอะเมื่อเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก่อนค่อยกลับก็นั่งกินในสามสี่คำเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่ามันมาแล้วเต็มถนนเลยมืดเลย
ไปตามพวกมาถูกไหมโอ้โหที่เราเห็นนี่คือประมาณกี่คน
ใช่ มันไม่ อ่า ยี่สิบสามสิบได้ครับ
โอ้โห
มืดเต็มถนนแล้วก็เจ้าของร้านแบบร้องเลยร้านก๋วยเตี๋ยวก็พังเลยวันนั้นพอวิ่งออกมาผมก็ลุกขึ้นแล้วก็ถีบโต๊ะก๋วยเตี๋ยวใส่ไปขวางมันว่าโดดข้ามโต๊ะก๋วยเตี๋ยวมาก็ฟันเนี่ยโดนนิ้วแล้วก็โดนมีคนอ้อมมาข้างหลังมาฟันโป๊ะล่วงลงไปก็รีบลุกขึ้นมาเลยเพราะว่าล้มไปแหละคือรู้แล้วว่าถ้าถ้าไม่ลุกคือตายแน่นอนของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็ร้องร้องโวยวายอะไรเงี้ยแล้วใกล้ๆตรงนั้นมันมีป้อมตำรวจด้วยเพราะเป็นสี่แยกโชคชัยพวกมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยพอแล้วพอแล้วแล้วก็กลับกันผมก็ไปหยิบขวดน้ำปลาร้านก๋วยเตี๋ยวปลาตามไปทีมาก็กลับไปกันพักเพื่อนๆผมก็กลับมาบอกว่าให้ไปโรงพยาบาลผมอะบอกว่าถามเพื่อนผมว่ามันเข้าลึกหรือเปล่าดูให้หน่อยนะเพื่อนมันก็ดูก็เอาน้ำมาล้างมันก็บอกว่าเข้าไม่ลึกหรอกไปโรงพยาบาลอะผมบอกว่าถ้าเข้าไม่ลึกไม่ต้องไปแล้วกลัวเข็ม
อืม ครับ ครับ อืม
<laughs> เพื่อนมันก็บอกว่าไปเถอะมันเด้อไม่กล้าบอกเราว่ามันเข้าลึกกลัวเราจะแบบว่าวิตกกังวลอะไรเงี้ยนะมันเลยบอกว่าไม่เยอะ
เพราะตอนนั้นน่ะคือมันชาไปทั้งตัวแล้วความรู้สึกเจ็บเนี่ยมัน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 ไม่รู้แล้วใช่ไหม
ใช่เลือดมันออกเยอะครับเลือดออกมาก ใช่พอไปถึงโรงพยาบาลหมอว่าโอ้โหต้องมาช้ากว่านี้ตั้งหน่อยน่าจะตายอ่ะหน้าเหลืองหมดแล้วครับก็ไปก็หมอที่โรงพยาบาลโชคชัยก็ทำอ่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รักษาไปปุ๊บทีนี้อาการมันหนักพอกระโหลกมันแตกเขาก็เลยบอกว่าต้องส่งมหาราชก็นอนผมก็ไม่หลับแล้วก็นั่งมาบนรถนอนมาบนรถเนี้ยบนรถลงรถโรงพยาบาลนะผมก็นึกแบบโอ้โหกูถ้าโดนพ่อกูด่าแน่เลย
อืม ก็คือว่าก็ยังไม่ได้คิดถึงตัวเองอีกนะเออคิดถึงพ่อหน้าพ่อลอยตลอดเลยถูกไหม
<laughs> ปวดนะ ครับปวดนะ
เวลาทำผิดมีเหตุอะไรกับตัวเองเนี่ยเออ
ใช่ใช่เราทำผิดไงเพราะเรากลัวพ่อไง
พ่อโหดจัดเลยนะ
ใช่ ใช่แต่เอาไปถึงโรงพยาบาลก็เขาก็บอกว่าต้องผ่าตัดนะกะโหลกแตกอะไรเงี้ยมีญาติมาเซ็นไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าไม่มีครับเรื่องเรื่องคือเรากลัวแล้วไม่กล้าบอก
อืม ไม่กล้าโทรบอกใครทั้งนั้น
ใช่ จะผ่าตัดตอนประมาณตีห้ามั้งตื่นมาทีก็บ่ายสองแล้วก็ตื่นมาก็เห็นแม่นั่งข้างแล้วแม่มาเยี่ยมแม่ก็บอกว่าพ่อบน <coughs> พ่อไม่ให้มานะเราก็น้อยใจพ่อนะว่าทำไมไม่ให้มา
พ่อบ่นพ่อไม่ให้มานะหมายถึงเขาไม่ให้แม่มา
ใช่
หาถูกไหมแต่เขามา
ใช่ ใช่ด้วยความที่โกรธเราใช่แม่มา
อืม
เราก็เลยน้อยใจก็เลยบอกแม่ว่าครับไม่ต้องมาแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องมาเยี่ยมหรอก
อืม
ผมดูแลตัวเองได้อยู่โรงพยาบาลอยู่ประมาณเจ็ดวันแล้วทีเนี้ยตอนนั้นผมเพิ่งปล่อยมาจากศาลเด็กใช่ไหมก็มีคณะปฐมนิเทศเพราะผมปล่อยเราลงอาญาก็เลยขอหมอขอหมอว่าขอกลับบ้านเพราะต้องไปปฐมนิเทศหมอก็เลยให้แต่ว่าต้องให้มีคนมารับแม่ก็มาเย็นนั้นแหละเราก็กลับก็กลับไปถึงบ้านก็จริงๆก็โดนพ่อบ่นอีก <laughs> พ่อก็บ่นอีกดีนะไม่ตายเอาไอ้ห่าพ่อจะชอบด่าสไตล์นี้ เหมือนแบบกลายเป็นสร้างความเด็ดเดี่ยวให้เราไปอีกทีนี้
อืมนี่นะผมถึงบอกว่าผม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 ฟังมาเนี่ยผมเข้าใจในเส้นทางของการเดินชีวิตเลยในการเป็นอยู่เพราะว่าโตมากับความที่พ่อเป็นวิสัยนักเลงด้วยเลือดร้อนใจร้อนแล้วก็เป็นคนที่ใจเด็ดเดี่ยวคือเป็นคนใจอ่อนยากมากอ่ะก็เลยทำให้ไหลมาหาเรา
ใช่ ครับ ใช่
ทุกทำให้เราเป็นแบบนี้ถ
ใชู่
กไหมฮะ
ก็เป็นทุกคนพี่ชายผมพี่สาวผมก็เลือดพ่อแรงมาค่อนข้างจะขนาดผู้หญิงก็ยังเกเรเลยครับ
นี่นะ นี่นะผู้ใหญ่ตรงไหนที่ที่ที่ดูอยู่นะที่มันทำไม่อยากให้ลูกเอาเอาพูดตรงๆไม่อยากให้ลูกเป็นแบบแบบที่ที่เล่ามาเมื่อกี้
ครับ ใช่ใช่อ่าครับ
ก็ควรที่จะอ่อนให้ลูกบ้างนะอย่าไปอย่าไปแข็งกระด้างใส่
ใช่เพราะ ใช่เพราะตอนที่ว่าวุฒิภาวะเรายังเด็กอยู่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าสิ่งที่พ่อแม่สื่อออกมาคือรักเรา
พ่อทำอ่ะ อ่ารักเรา
เรากลับจะไปคิดไปอีกมุมหนึ่งด้วยที่ว่าบางครั้งเราไปเห็นพ่อแม่เพื่อนว่าเอ้ยมีเรื่องมาช่วยเอ้ยลูกป่วยแต่อันนั้นก็ไม่ใช่ว่าถูกเสมอไปใช่
อืม ก็ไม่ใช่ว่าถูกอันนั้นก็คือตามใจเกินไปจนลูกก็เหลิงไปทำผิดซ้ำซาก
ชัดเกินไปครับ ใช่ ใช่อันนั้นก็
แต่อันนี้ก็เคร่งเกินไปก็ไม่ดีอีกทำให้ลูกเนี่ยหันหนีห่าง
ก็ อ่าว่าใช่ ใช่อ่าครับ
แล้วก็เลือกที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
ใช่
โดยที่ไม่กล้าเข้ามาปรึกษาเรา
อ่าใช่จะเป็นอย่างนั้น
พ่อหมายถึงพ่อนะ
ใช่ครับเพราะเราเด็ก
แล้วก็เด็กเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเรียนรู้ที่ดูตามผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่ทำยังไงภาพจำมันอาจจะเก็บไว้แล้วไปทำตาม
ใช่ ครับ
อันนี้ก็ดีนะเป็นประโยชน์ที่แบบว่าใครที่เป็นพ่อคนแล้วที่มีลูกผู้ชายด้วย
อ่า
ก็เอาไปปรับใช้
ใช่ครับปรับใช้ได้ได้ครับได้
ได้นะเพราะว่านี่นะเป็นเป็นน่าจะบอกได้เลยว่าเป็นเหมือนพ่อผมทุกวันนี้ถูกป่ะเพราะว่าเราเห็นพ่อมาใช่ไหม
ครับก็ประมาณนั้นใช่ ทีนี้ก็ลูกพี่ลูกน้องกันพี่ชายเนาะมีเรื่องพี่ชายก็โทรมาบอกว่ามีเรื่องเอ้ยรู้จักไอ้คนนี้ไหมอะไรเงี้ยก็บอกรู้ไปดิได้ดิเพราะว่า
ครับ
ทุกครั้งที่ผมเข้าสถานเด็กลูกพี่ลูกน้องผมคนนี้ว่าพี่ชายผมเนี่ยเขาจะมาช่วยผมตลอดเลย
จะคอยช่วยเหลือแทนพ่อแม่เราเสมอก็เลยเหมือนคล้ายๆเป็นผู้มีบุญคุณกับเรา
ใช่ ใช่ ใช่แล้วเราก็รักเขามากด้วยผมก็ไปขับรถให้เขาก็ไปพี่ชายเขายิง ตายไปสองศพผมก็กลับไปอยู่บ้านพี่ชายผมก็หนีไปลพบุรีผมก็ไม่หนีผมก็คิดว่าพี่ผมหนีไปแล้ว
อืม อืม อืม
ผมไม่ไม่หนีแล้วถ้าเขาจับพี่ผมไม่ได้เขาก็จับผมไม่ได้แน่นอนผมก็อยู่บ้านปกติได้ประมาณยี่สิบวันมีตำรวจเข้ามาที่บ้านประมาณสิบประมาณแล้วตำรวจเข้ามาที่บ้านเข้ามาก็มาดูนู่นนี่เราก็เริ่มเอะใจแล้วเราก็โทรไปบอกพี่ชายเราพี่ตำรวจเข้าแล้วอะไรเงี้ยไม่ดีนะว่ารู้แล้วว่าเป็นเราอะไรเงี้ย
ครับ อืม
พี่ชายเราบอกโอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะหนีต่ออะไรเงี้ยจะไปต่อไม่อยู่นี่แล้วเช้าอีกวันนึงเกม
อืม
<laughs> เราก็ไปจับพี่ชายเราก่อนประมาณตีห้าแล้วก็มาจับเราตอนเจ็ดโมงมาถึงก็บอกว่าเออเนี่ยพี่มึงก็เกมแล้วนะอะไรเงี้ยเกมหมดก็เราก็รับสารภาพแหละก็บอกพ่อพ่อน้ำตาตกเลยเห็นคราวนั้นเลยเลยรู้เลยว่าเฮ้ยพ่อก็รักกูห่วงกูนี่หว่าอะไรเงี้ยพ่อแกก็น้ำตาตกน้องแกมาเยี่ยมเพราะปกติอย่างที่เคยเล่าให้ฟังเนาะว่าตอนขนาดที่โดนฟันอยู่โรงพยาบาลพ่อก็ไม่ได้ไปเยี่ยมสักครั้งเลย
อืม ครับ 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 อืม
แต่ครั้งนี้พ่อมาที่โรงพักเลยพ่อก็บอกว่าเฮ้ยมันตลอดชีวิตเลยนะถ้ามึงรับอ่ะ
อืม
เราก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วก็อยู่กับพี่ไป
ก็ต้องกับถ้าบอกว่าเป็นคู่อดีกับพี่ชาย
ใช่ ร่วมครับโดนลูกร่วม
อ่าสุดท้ายแล้วตำรวจ แจ้งข้อหา
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
อ่ะทีนี้สิบเก้าแล้วสิ
ครับ
ต้องเข้าเรือนจำแล้วเป็นไงฮะตอนนั้นความรู้สึกผมว่าไม่อยากจะถามนะเพราะว่ามันเกินคำว่าเฮ้ยประหารนะมึงแล้วบอกไม่เป็นไรเนี่ยอยู่ได้
ใช่ อ่าเข้ามาเข้ามาตอนแรกอ่ะก็คือว่ายังไม่ได้ตัดสินแล้วเนาะเข้ามาก่อนเข้ามาสิบห้าวันพ่อประกันตัวผมออกไปก็ออกไปก็ไปกินเหล้าเหมือนเดิมเที่ยวอีกไปมีเรื่องมีราวอะไรเงี้ยต่อยตีธรรมดาทั่วไปใช่ครับ
อืม อืมก็ยังไม่เลิกนิสัยเกเร
ใช่วันตัดสินเขานัดตัดสินเข้ามาตำรวจก็มาใส่กุญแจมือแล้วก่อนเนาะก่อนจะตัดสินเนาะขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์พออ่านก็สุดเลยเหมือนกันครับขนาดเราทำใจไว้แล้ว
ครับ ศาลพิพากษา
ยกประหาร
ยกประหารชีวิต นะฮะในคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้น
ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรอง ครับ ขาอ่อนเลยนะครับขนาดเราก็ทำใจไปแล้วมาตลอดแต่พอถึงเวลาจริงๆใช่ทำใจไปแล้วไม่กลัวแต่ถึงเวลาจริงๆแล้วอ่ะพอได้ยินคำว่าตลอดชีวิตอ่ะเราก็ซึมเลย
อืมทำใจแล้วนี่ แล้วสิ้นสุดแค่นั้นไหมจากประหารชีวิตรับสารภาพเหลือ
ใช่ครับก็เหลือตลอด
ตลอดชีวิตก็ยังเป็นตัวหนังสืออยู่
ใช่ ครับแล้วก็เข้ามาอยู่ก็มีโจทย์ที่ว่าเคยทะเลาะกันข้างนอกอะเนาะที่มันเคยโดนพี่ชายผมเนี่ยเก็บโจทย์ที่แดนแรกรับไปแล้วตั้งแต่ตอนผมประกันตัวไปเนาะแล้วทีนี้พอผมตัดสินอะเข้าไปอะปกติคนที่ตัดสินเข้าไปมันกลับเข้าไปในในเรือนจำเย็นเนาะมันจะต้องนอนแดนแรกรับก่อนแต่ผมเข้าไปปุ๊บเขาจับตีตัวแล้วเข้าไปแดนในเลยกลัวจะมีปัญหากันกับโจทย์ครับใช่เพราะว่าอันนั้นเคยโดนพี่ชายผมไปแล้วไง
ครับ ครับ เพราะอะไรเพราะ อ๋อกับโจทย์ ครับ
ก็ย้ายเข้าไปแดนในเลยแล้วก็อยู่ไปได้ประมาณสองเกือบเกือบสองเดือนนะครับไอ้โจทย์คนนี้มันตัดสินย้ายเข้าไปเขาก็เลยย้ายผมด่วนเลยกับพี่ชายผมย้ายไปคลองไผ่คลองไผ่
อืม เรือนจำกลางคลองไผ่เอาละเป็นเรือนจำที่สองนะเข้าไปเรือนจำคลองเรือนจำกลางคลองไผ่แล้วกับพี่ชายเรา
ใช่ครับ แยกแดนกันครับผมไปลงแดนสามครับตอนนั้นมันเป็นแดนสามแดนหนึ่ง
พี่เราอยู่แดน แดนหนึ่ง
พี่ผมลงแดนหนึ่งเหมือนจะมีความกลัวเข้ามาหน่อยๆแล้วเพราะว่าเราไม่รู้จักใครเลยเราไม่เคยติดคุกใหญ่เนาะไปพี่ชายผมพยายามขอเจ้าหน้าที่แล้วว่าเนี่ยน้องผมไม่เคยติดคุกอะไรเงี้ยผมห่วงมันอยากอยู่ด้วยกันได้ไหมเขาบอกไม่ได้คู่คดีกันไงก็ต้องแยกแดนก็แยกผมเดินเข้าไปหน้าแดนก็โอ้โหเต็มเลยลายท่วมตัวยืนเกาะลูกกรงอะไรเงี้ยโอ้ยมาเฮ้ยมาอยู่กูดิโอ้โห
ครับ ภูเขาคนโจทย์เลยนะอย่างที่เอ็มพาราไดซ์บอกจริงเลยนะแต่ก็ไม่รู้จักเลยสักคน
ครับ ใช่ครับ ไม่รู้จัก เราก็คิดกังวลไปต่างๆนานาแหละไอ้ที่มาชวนไปอยู่เนี่ยลายท่วมตัวเลยคือว่ามันคิดกับเราดีไหมมันจะหลอกเราหรือเปล่าว่าอะไรว่าความคิดพวกนี้มันมีหมดเลยเพราะว่าเราเรากลัวว่าเราจะไม่ทันคนพวกนี้จะอะไรเล่ห์เหลี่ยมนี่เนาะเพราะว่าคนในคุกก็เล่ห์เหลี่ยมเยอะแหละก็กลัวก็ลงไปก็เจอเพื่อนคนโคราชด้วยกันนี่แหละลงซอยมาเป็นวัยรุ่นหน่อยเนาะก็เลยชวนไปอยู่ด้วยทีนี้ก็ลงไปอยู่กับเพื่อนพอมีเพื่อนมันก็จะเริ่มเก
ครับอืม อืม อยู่กันกี่คนเพื่อน
ห้าคนเองครับตอนนั้นก็นี้ก็ไปเริ่มไปทำบ่อนขายบุหรี่ขายข้าวในบ่อน
โอ้ยเราไปถึงเราได้ทำบ่อนเลยเหรอ
ครับเพื่อนเพื่อนลงซอยมาเพื่อนก็ขอเปิดบ่อนเลยผมก็เลยเข้าไปช่วย ว่าผมไปแรกๆไปยังไม่ถึงเดือนเลยมีการประท้วงมีการประท้วงปีห้าหนึ่งประท้วงครั้งใหญ่เลยของไผ่
เราเด็กน้อยอยู่เลยนะ
ใช่ก็คือว่าไม่กล้าเดินไปเข้าบล็อกเลยตอนคืนเพราะคืนนั้นไม่ได้ขึ้นห้องกลัว
นอนก็นอนข้างล่างเลย
ใช่ก็พอหลังจากนั้นก็เขาก็ย้ายพวกสมุไรพวกขาใหญ่อะไรย้ายไปประท้วงชุดนั้นชุดแรกเนาะแล้วก็
ไอ้พวกแสบๆนะตัวตั้งตัวตีออกไปหมดอืม
ใช่ ใช่ตอนเช้าเขาย้ายย้ายย้ายไปกันนี่ก็เพื่อนก็ลงซอยมาก็มาอยู่ด้วยกันอยู่ไปได้พักหนึ่งอาจารย์จุกย้ายมา
ครับ จันจุกปอหางยาวอ่ะที่ที่ออก
ใช่
อี พี ผมไปใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
ย้ายมาจาก
น่าจะย้ายมาจากหันตาหรือเปล่าครับแล้วเขาลงลงที่ แดนแปดก่อนพอลงแล้วก็ย้ายลงมาแดนสี่ตอนนั้นจะเป็นแดนสามอยู่ย้ายมาก็มาลงห้องเดียวกับผมอยู่ห้องยี่สิบเอ็ดก็เลยได้รู้จักกันได้คุยกันพี่คนนี้เจ๋งใจนักเลงดีรักเพื่อนแกแกก็จะเล่าเรื่องราวของแกฟังเนาะอย่างนี้ย้ายมาเรื่องอะไรเงี้ยเออชอบเขาบอกว่าไม่ได้เลยถ้าเพื่อนมีปัญหาไงก็ต้องไปแค่รู้ว่าเพื่อนมีเขาต้องไปปล่อยไม่ได้
ครับ อืม
เสียไม่ได้เราก็ชอบ
ก็ต้องบอกว่าเราก็เลยใช้การที่แบบว่าใกล้ชิดกันก็เลยศึกษากันไปในตัวการวางตัวในการ
ใช่ ใช่ เราสนิทกันใช่ครับ
การกระทำยังไงอะไรยังไงในคุกว่าควรวางตัวยังไงถูกไหมก็ได้อาจารย์จุกเนี่ยเป็นคนบอกกล่าว
อ่าใช่ใช่ <coughs> ครับ ใช่ ใช่ก็เหมือนเขาสอนเราไปตัวดันเราแล้วก็อยู่ไปจนถึงปีห้าสองก็ประท้วงอีกตอนแรกอะถามอาจารย์จุกว่าไงอาจารย์จุกว่าเอ้าเนี่ยไม่ขึ้นห้องเนี่ยปีที่แล้วมึงไม่ขึ้นห้องกันไม่ใช่เหรอ
อืม อืม นี
ครับแต่ปีแล้วเราไม่ได้สนุกเนี่ยเพราะว่าเรายังเด็กอยู่แล้วเพิ่งมาทีนี้ปีนี้เราน่าจะสนุกได้เต็มที่เพราะว่าเราก็เพิ่มไม่กลัวใครแล้ว
่ ครับ รู้ซอกรู้มุมทุกอย่างแล้วเล่ห์เหลี่ยมเรารู้หมดแล้วอืม
ใช่ครับรู้เหลี่ยมใช่ครับผมรู้ระบบคุกแล้วอาจารย์จุกว่าจะไม่ขึ้นห้องพอตกตอนเย็นแดนสองมันไม่เอาด้วยแดนสองมันขึ้นห้องหมดแล้วแดนหนึ่งอยู่ไม่ขึ้นห้องก็เหลือแดนสามกับแดนหนึ่งทีนี้มาแดนสามพระเจ้าหน้าที่ชุดดำทหารตำรวจอะไรเข้ามากระชับพื้นที่เข้ามาเยอะๆเข้าปุ๊บแดนสามเริ่มขึ้นห้องกันแล้วเหลืออยู่มาสิบกว่าคนมั้งผมก็ยืนคู่อยู่กับอาจารย์จุกก็ถามว่าอาจารย์เอาไงอาจารย์จุกเขาบอกว่ารอเฮียอะไรล่ะผมถามบวกเลยอาจารย์ขึ้นห้องเลยเฮียเขาบอก <laughs> เอานึกว่าจะบวกโอ้
โอ้โห
เราแบบหืมเสีย พอขึ้นห้องไปเราก็คิดว่าโดนอุ้มเนี่ยพอเขาระงับเหตุที่แดนหนึ่งจบเนาะก็เริ่มอุ้มแล้วเริ่มอุ้มแต่ละแดนแล้วก็เข้ามาอุ้มแดนสามพอขึ้นห้องไปเราก็คิดว่าเราน่าจะไม่โดนย้ายเขาแล้วเพราะเรายังเด็กอยู่เราก็สั่งเสียอาจารย์จุกแล้วว่าอาจารย์ไปก็เขียนจดหมายมาด้วยนะอะไรนะแซวแย่เล่นน้ำเล่นนะโอ้ชุดดำมาแล้วโดนกระทืบแน่นอนเหมือนปั่นอ่ะเขาก็เออเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขียนมาพอชุดดำขึ้นมาหัวหน้าขึ้นมามาถึงหน้าห้องยี่สิบเอ็ดเขาก็เอาฟังชื่อใครไม่เกี่ยวถอยหลังไม่รวมหลังห้องเลยใครมีชื่อค้านออกมามานะก้าวโทษผมเฮ้ย
ครับ เออ
หน้าเด็กเลย
คนแรกเลยเหรอ
ครับเรียกเราก่อนเลยแล้วอาจารย์จุกตามหลังออกมาผมก็ลงมาลงมาข้างล่างใต้ตึกก็เห็นก็ตกใจอ่ะโอ้โหมันโดนอุ้มลงมาเยอะเนาะ
ครับ
มันนอนในกระปาตากแห้งเลยอ่ะให้ไปนอนหมอบราบอยู่อ่ะ
อ๋อ คือก่อนหน้านั้นมีคนลงมาก่อนเราแล้วด้วยแต่เขาค่อยทยอยทยอยทยอยเรียกมา
ใช่ครับก็พวกเพื่อนๆกันแหละ ใช่ แล้วก็ลงมาก็มานอน <coughs> รอคิดในใจคิดแล้วไปไหนวะเนี่ยลงมาคืนนี้ก็ย้ายด่วนแน่นอนแล้วไปไกลบ้านด้วยพ่อกูจะว่าไงอีกวะ
อืม หน้าพ่อยังลอยอยู่เลยเหรอ
ใช่อาจารย์จุกลงมาเอาใจชื้นเลยเว้ยมีเพื่อนไปเว้ยมีพี่ไปด้วยเว้ย
อ้าวนึกว่ารอดมาด้วยเหรอ
อ่า มาครับผมตามมาได้ติดอาจารย์จุกแกก็ฝากกับพวกเพื่อนๆแกนะว่าเฮ้ยถ้าน้องกูไปที่ไหนอะไรดูด้วยนะอะไรเงี้ยนะ
อืม
มาหน้าฝ่ายก็เรียกพวกอาจารย์จุกไว้แล้วก็พวกผมก็เข้าแดนแปดอาจารย์จุกย้ายคืนนั้นเลย
อ๋อ สรุปแล้วจานจุก
ก็เลยแยกกัน
ย้ายเรือนจำ
ครับย้ายไปของเปรม
เราย้ายลง
เข้าแดนแปดครับ
เข้าแดนแปด
ก็มาก็ขังห้องอยู่ที่ตวนขังห้องอยู่สักเดือนนึงได้มั้งครับแล้วก็ถอดตวนให้ลงมาอยู่ล่างก็อยู่ไปทีนี้ก็คุกมันเริ่มเปลี่ยนระบบแล้วเข้าปีห้าสามเริ่มจะมีพวกโทรศัพท์มีอะไรเข้ามาแล้วเราก็เบื่อแดนแปดแล้วเราไม่อยากอยู่
อืม มันขังยาวนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับในความคิดตอนนั้นความรู้สึกที่อยู่แดนแปดเนี่ยเหมือนกับจะรอย้ายอย่างเดียวหรือเปล่าเมื่อไหร่จะได้ลงแดนถามหัวหน้าก็ไม่รู้แล้วก็พอดีด้วยว่าวันนั้นอยู่ไปเจ็ดแปดเดือนแล้วแดนพยาบาลเขาโยนยาข้ามมาให้แล้วไม่มีคนกล้าไปเอามันค้างอยู่บนหลังคาบล็อกเราก็พวกมึงกลัวที่อะไรกันวะไปเองเลยพอขึ้นไปฟึบหัวหน้ามา
เจ้าหน้าที่
มา ใช่เห็นผมแต่ตอนแรกผมผมไม่เห็นผมมองดูแล้วว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ผมก็เลยโดดขึ้นไปเจ้าหน้าที่มาผมก็เลยปายาวไปนอกรั้วผมก็โดดลงมาหัวหน้าบอกว่ามึงขึ้นไปเก็บอะไรเอามาให้กูเดี๋ยวนี้ผมก็บอกผมไม่มีหัวหน้าก็ค้นดูดิผมไม่มีอะไรในตัวเขาก็ว่างั้นมึงอยู่แดนนี้กับกูไม่ได้แล้วนะมาเราก็ยิ้มเลยเนี่ยจะได้ลงแดนแล้วทีนี้กลายเป็นถูกใช่เข้าทางเราเลยถูกใจเราก็แกล้งบอกว่าหัวหน้าผมไม่ได้ทำอะไรนี่อะไรเงี้ยพอขึ้นห้องตอนเย็นก็มาไขปุ่มเราไปย้ายลงไปแดนสองเข้าไปหน้าประตูแดนเขาก็ถามว่าคนที่ไหนโคราชครับอ้าว
อืม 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 เข้าทาง เจ้าหน้าที่ถาม
ใช่ถ้าโคราชเขาจะให้เข้าห้องสิบหกตอนนั้นห้องสิบหกจะมีแต่บ้านโคราชหมดเลยแต่ว่าคืนแรกให้ผมไปนอนห้องสิบห้าเป็นห้องผู้ช่วยงานเช้าลงมาเขาก็มาเจอพวกเพื่อนพวกเอ็มพวกอะไรครับเอ็มโคราชเนี่ย
เอ็มโคราชอ๋อก็ได้บอกว่าเราเราเนี่ยมาทำความรู้จักกับเอ็มโคราชคือแดนนี้
ใช่ อ่าใช่ครับใช่ทีนี้ก็เหมือนกับแบบว่ามีความฮึกเหิมเนี่ยบ้านบ้านเราเยอะเนี่ยเกือบร้อยอ่ะแล้วก็ลงมาฟึบเขาเรียกตรวจเยี่ยวเลยตรวจฉี่
ถูกไหมฮะ เอาดิงานเข้าดิ
เกมตอนนั้นโดนตัดไปชั้นหนึ่งอยู่ชั้นดีมากโดนตัดลงมาอยู่ชั้นดีเราก็
อืม
แค่ชั้นเดียวแล้วก็สอบขึ้นไปใหม่ได้ไม่ได้กลัวเลยแล้วก็เสพยาต่อเจอเพื่อนเจออะไรก็เริ่มจะเกเรแล้วทีนี้เพราะว่ามีเพื่อนเยอะเนาะมันไม่มีใครห้ามใครนี่แล้วก็มีอยู่ครั้งนึงผมก็นั่งเล่นกีตาร์อยู่กับเอ็มแล้วก็มีเด็กวิ่งมาบอกว่าพี่พี่นะพี่เอ็มไอตัวเล็กมีเรื่อง
อืม
ก็ตัวเล็กก็คือเพื่อนในบ้านนั่นแหละเราก็เลยเดินไปเรากับเอ็มก็เลยเดินไปถามวางกีตาร์เลยเดินไปถามว่ามีอะไรก็บอกว่าไอ้นั่นมันติดหนี้แล้วก็ต่อยมันมันสู้ไม่ได้มันหนีไปบอกมึงรออยู่นี่แหละเพื่อนเราก็ถือไม้นั่งรอเลยเอ็มบอกว่าไม่ต้องเอ็มก็เดินขึ้นไปบนโรงเลี้ยงผมก็เดินตามขึ้นไปด้วยไปสองคน
อืมไปหาในบนโรงเรียนนี่คือว่าถิ่นที่เขามีเรื่องกับเราบ้านเขาอืม
บ้านเขาใช่ ใช่เราขึ้นไปนะเขากำลังหาเหล็กเลยเอ็มก็ถามมาเฮ้ยมึงหาอะไรวะบอกหาเหล็กเลยรู้จะล่อแม่งนั่นแหละจะกดแม่งเลยเอ็มมองมากับกูนี่เอ็มก็เดินเข้าไปเลยเอ็มก็ต่อยผมว่าในบ้านมันจะลุกขึ้นมานะผมก็บอกมึงถ้าไม่อยากตายมึงนั่งนั่งเฉยๆไปมึงไม่เกี่ยวเอ็มก็ต่อยหนึ่งสองต่อยโชว์โชว์มวยไทยเลยครับผมต่อย้เตะดึงเหลี่ยมครับผมโชว์ไปงานนั้น
อืม อืม โอ โชว์สเต็ปเลย อืม คือฝั่งตรงข้ามก็สู้ถูกไหม
ครับสู้แต่สู้ไม่ได้ไม่ได้ต่อยถูกเอ็มสักทีเลยผมก็ดูอยู่อ่าแล้วก็
อ่า ครับ
แล้วเขาก็เจ้าหน้าที่ก็จับไอ้คนนั้นย้ายแดนไปครับ
คนที่โดนต่อยอะนะ
ใช่ที่โดนเอ็มต่อยย้ายแดนมาใช่
ที่โดนเอ็มต่อย อืม
ผมก็มาก็อยู่ปกติไปแต่ว่าทีนี้คนข้างบนโรงเลี้ยงอ่ะที่เขาเห็นในบ้านข้างๆอ่ะเขาชอบผมเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยมานะแกนักเลงนี่ไว้แกไม่ไปลุมไม่ไปอะไรเงี้ยนะเวลาเขาซื้อเหล้ากินอะไรถ้าเขากินเหล้าเขาจะให้ลูกน้องเขายกมาให้ผมซื้อเหล้ามาให้ผมด้วยตลอดแล้วก็จะมีอีกอีกงานนึงกับเอ็ม
ครับ อืม อืม เอ็มโคราชเนี่ยนะโอ้โหตรงนี้
ใช่ คือมันมีคนมันหลุดยาครับมันนอนอยู่ห้องยี่สิบสี่เนาะเอ็มเนี่ยน่าจะนอนอยู่ห้องสิบหกผมนอนยี่สิบห้าแล้วเพื่อนผมมีคนนอนห้องยี่สิบหกแล้วมันหลุดยามันเหมือนกับแบบว่าคิดว่าเพื่อนผมที่นอนห้องยี่สิบหกเนี่ยเอาโทรศัพท์มันไปมันก็ตะ
ก็คือมีห้องเราอ่ะเว้นกลางอยู่ถูกไหม
ใช่ใช่ <coughs> เราเลยได้ยินที่มันตะโกนคุยกันเมื่อไหร่มึงจะส่งเครื่องมาให้กูคือจริงๆแล้วมันก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละแต่ดูดยากันอะไรแล้วมันก็หลุดมันก็เลยคิดว่าเพื่อนเอาเครื่องมันไปอะไรประมาณเนี้ย
อ่ะแล้วห้องยี่หกบอกว่าอะไร
บอกว่ามึงนอนเถอะบอกให้มันนอนเพราะรู้ว่ามันหลุดใช่รู้ว่ามันหลุด
อ๋อก็คือว่าเขารู้เขารู้แล้วว่าไอ้เนี่ยมันหลุดแน่
ใช่ทีนี้ไอ้นี่เขาก็เลยตะโกนกลับมาว่าเดี๋ยวเช้ามึงเจอกูเลยคือว่าเขาก็ได้ยินกันทั้งตึกเนาะ
อ่าเรารวมทั้งเราด้วยเราอยู่ตรงกลางเนี่ยอืม
อ่า ใช่เราอยู่ตรงกลางเราได้ยินหมดเนาะเพื่อนเราก็ตะโกนมาถามเราเลยว่ามานะว่าไงผมก็บอกว่าเดี๋ยวเช้ากดแม่งหน้าห้องเลย พอเช้าก็เขาไขห้องเจ้าที่มาไขห้องเขาก็จะลงไปเลยเนาะไอ้นั้นมันก็ไม่กล้าออกจากห้องหรอกมือถือโทรศัพท์แล้วก็อีกมือถือมีดแล้วก็ผ้าห่มพันมือไว้
อืม คนที่หลุดอะนะอืม
ใช่ครับแต่ก็ไม่กล้าออกจากห้องมันก็กลัวแหละเพราะพวกผมก็ยืนอยู่หน้าห้องกันเยอะทีนี้ก็จะมีพวกคนในบ้านมันอะไรเงี้ยก็มาคุยกับพวกเพื่อนพวกเอ็มพวกอะไรเนี่ยบอกว่าขออย่าไปทำมันเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยคุยกันตกลงว่างั้นให้มันย้ายแดนไปขอก่อนแปดโมงให้มันย้ายแดนไปทีนี้พอใกล้จะแปดโมงแล้วมันก็ยังไม่ออกไปที่มันระแวงไม่ว่ามันกลัวนะแล้วก็มีใครบอกมันได้มาให้ออกไปหน้าแดนอะไรมันไม่ไปอ่ะมันกลัวมันมันก็นั่งถือสับนั่งถือมีดอยู่งั้นแหละทีนี้ก็เอ็มก็มาถามผมว่าว่าไงเอาไงผมก็บอกแล้วแต่แกเอ็มก็หันไปถามมันเลยบอกเฮ้ยมึงติดท้าไฟอ่ะนี่เดี๋ยวมึงก็ไฟกับกูนี่เอ็มก็วิ่งไปเลยผมก็วิ่งตามมันไปขึ้นไปก่อนสองคนแล้วในบ้านมันเห็นขึ้นไปมันก็ตามมันขึ้นไปเต็มเลยเพื่อนผมมีคนนึงคนในบ้านเป็นคนตีมันก่อนเปิด
ครับ อืม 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 ครับ
ตีมันปุ๊บมันก็สะบัดมีดใส่เงี้ยเพื่อนผมก็โยกหลบแต่ว่าโดนมันเนี้ยโดนปลายคางหน่อยครับเฉียวไปหน่อย
อืม เฉียด ก็คือเข้าอ่ะ
ใช่เข้าแต่เข้าไม่ลึกหรอกทีนี้ก็เขาก็บีบมันเข้าบีบมันเข้าไปนะมันเข้าไม่ถึงเราคนมันเยอะผมก็ไม่ได้เข้าไปหรอกแต่ว่าผมก็อยู่ในเหตุการณ์ตลอดนะเนาะนี่ก็พอเอ็มเข้าไปปุ๊บคนอื่นจะไม่มีคนเข้าไปแล้ว
อืม อืมก็คือจะแหวกเลย
เปิดทางเลยเอ็มเข้าไป
อืมให้เอ็มเข้าไป
ใช่เอ็มเข้าไปก็ไอ้เนี่ยเขาก็ฟันฟันไอเอ็มมีดหัวตัดเนาะฟัน
ปุ๊บ
เอ็มก็โยกหลบโยกหลบปุ๊บแล้วก็ตีปึ้งเข้าแสกหน้าเลือดก็ไหล
เข้าแสกหน้าเลย
ครับตีเลือดไหลแล้วก็ถอยไม่กล้าเข้ามาอีกแล้วไม่กล้าเข้ามาก็บีบบีบมันออกไปแล้วก็เจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่มาก็ขอก็เลยเจ้าหน้าที่ก็เลยเอาย้ายแดนไปก็ไม่มีใครเกมไม่มีใครอะไรครับ
ครับ
งานนั้นก็อยู่เนี่ยแล้วผมก็มีเรื่องราวทุกวันแหละมีเรื่องไปเก็บหนี้เขาบ้างเตะเขาตีเขาอะไรเงี้ยทุกวันครับ
อืม
กินเหล้าก็ตีเขาใช้ชีวิตเหมือนอยู่นอกอ่ะก็จนมาปีห้าห้าตอนนั้นก็พวกเอ็มอะไรก็ย้ายไปหมดแล้วเนาะทีนี้ก็รุ่นผมก็ขึ้นมาแทนทีนี้พอพวกเอ็มพวกอะไรไปหมดแล้วพวกรุ่นใหญ่นะ
ครับ
ก็ย้ายไปแต่แต่ละคนไปแต่ละที่ไปนครบ้างไปสงขลาบ้างเงี้ยนี่ผมก็ขึ้นมาแทนก็เราก็ดูในบ้านก็อยู่ทีนี้ก็คนมันเยอะเนี่ยถ้าอยู่แบบเดิมอะ <coughs> เราจะมัวแต่กินเหล้าเสพยาอยู่เราดูแลคนไม่ไหวเราก็ต้องดิ้นหาเงินบ้างเนาะอะไรทีนี้เราก็จะดื้อขึ้นไปอีกสมมุติถ้ามีเครื่องเข้ามาเราก็จะไปคุยกับเขาแล้วว่าทุกอย่างที่เข้ามาในแดนห้าต้องผ่านผมอ่าเพื่อที่ว่าผมจะต้องหาเงินมาเพื่อจุนเจือให้พวกในบ้าน
แต่ก่อนหน้านี้พวกเอ็มอยู่พวกอะไรอยู่เราไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นเพราะว่าเราก็อยู่ของเราไปเดี๋ยวพวกเอ็มก็จัดการเองถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
แต่ตอนนี้เราสวมบทบาทนี้เราต้องทำหน้าที่แทนนี้
ใช่ใช่เราต้องรับผิดชอบ
และต้องทำให้ดีที่สุด
ใช่ ทีนี้เราก็จะไม่ไม่ค่อยจะแบบว่าไป ผงผางเหมือนเดิมแต่ก็ยังไอเกเรก็ยังเกเรเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันก็ว่าเราต้องโตขึ้นมาอีกหน่อยเพราะเราต้องรับผิดชอบ
อ่าเปลี่ยนบทบาทด้วยเปลี่ยนตัวเองด้วยเพื่อที่จะมารับบทบาทนี้ถูกไหมฮะตอนนั้นก็เริ่มมีชื่ออย่างมานะมานะมานะคือ
ใช่เพราะเราต้องรับผิดชอบ ใช่ ครับมีแล้ว
คือเด็กในบ้านนี่รู้ทุกคนแล้ว
ใช่
ถูกไหมฮะให้ความเกรงใจ
ครับ ใช่
ทุกๆคนแล้วถูกไหมฮะอืม
ใช่ แดนอื่นก็รู้จักแล้วก็อยู่มาจนทีนี้ก็มีชื่อเสียงแล้วขึ้นมาเป็นพ่อบ้านแล้วเนาะแต่ละแดนก็เราก็มีเพื่อนมีอะไรก็โทรคุยกันแต่ละแดนนี้ก็รู้จักกันหมดปีห้าห้าบอยสมปองมีเรื่องก็ผมก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นเอง
ครับ อืม อ๋อก็คือว่าตอนที่เราอยู่นี่คือว่าก็คือเราก็ยืนตีคู่กับปอบอยสมปองถูกไหม
ใช่พอเอ็มไปก็คือว่าผมก็ยืนคู่อยู่กับบอยสมปองเลย
อ่า
ก็เป็นซีแง่กันเลย พอผมปัดปุ๊บมันก็เข้ามาค่อมตัวผมไว้แล้วก็กดหัวผม
อืม
แล้วก็แทงแทงเข้านี่เข้านี่
ก็คือลักษณะขอโทษนะก็คืออย่างนี้แล้วก็ค่อมอย่างนี้ถูกไหม
ครับ ไม่ไม่กดหัวเลยครับกดตรงนี้เลย
อ๋อกดตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ก็คือยืนค่อมแล้วก็กดไว้งี้เลย
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ